สวัสดีครับ สิ่งก่อสร้างใหม่และย่านเศรษฐกิจ EP นี้น็อตและ Walking Thai Trip พามาอยู่ที่โครงการวันแบงคอกครับ ซึ่งวันนี้มีการเปิดงานหรือว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการของโครงการวันแบงคอกครับ โครงการอภิมหาโปรเจกต์ขนาดใหญ่ อีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครและประเทศไทยก็ว่าได้ครับ พามาดูบรรยากาศสีสันในตอนเย็นวันนี้ครับว่า ตอนนี้มีผู้คนมาร่วมงานหรือว่ามีบรรยากาศเป็นยังไงบ้างแล้วครับ เดินตามเข้าไปดูด้วยกันข้างในเลยครับว่าจะมีอะไรน่าตื่นเต้นและมีสีสันบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ วันนี้วันที่ 25 ตุลาคม 2567 ครับ แดดร่มลมตกแบบนี้เป็นบรรยากาศที่แสนจะดีมากๆ ที่น่าจดจำไว้ในความทรงจำนะครับสำหรับโครงการวันแบงคอกที่มีการ Grand Opening หรือว่าเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูด้านในว่าเป็นยังไงบ้างเดินตามผู้คนที่เขากำลังเดินเข้าไปเลยนะครับ บริเวณด้านหน้าก็มีการจัดสวนจัดอะไรเรียบร้อย ดูสวยงามมากๆครับ เคยถ่ายให้ดูไปในหลาย ๆ คลิปแล้วนะครับ สำหรับใครที่จะมาร่วมงานเฉลิมฉลองการเปิดโครงการวันแบงคอกแห่งนี้ครับ เขาก็มีรถ shuttle bus สำหรับรับส่งไปที่สถานี BTS เพลินจิตด้วยนะครับ ก็ออกประมาณ 10-15 นาที แต่ว่าจากที่สังเกตดูในช่วงที่มีการจัดงานในช่วงนี้ครับ ที่มีการเฉลิมฉลองก็จะออกค่อนข้างบ่อย โดยจะมีรถเข้ามาเรื่อยๆครับ ก่อนที่จะเดินเข้าไปภายในตึกเพื่อดูความสวยงามและบรรยากาศสีสัน ก็พามาเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณใกล้ๆกับวันแบงคอกหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำโครงการวันแบงคอกนั่นเองครับ ใครที่จะมาร่วมงานการเปิดโครงการวันแบงคอกในครั้งนี้ครับ เขาก็มีการจัดงานแล้วก็มีการแสดงคอนเสิร์ตหรือความบันเทิง ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ 10 พฤศจิกายนเลยครับ ซึ่งโปรแกรมของศิลปินดาราหรือว่าเซเลบที่จะมาแสดงภายในงานในแต่ละสัปดาห์ ก็สามารถดูได้ที่ Facebook ของโครงการวันแบงคอกได้โดยตรงครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดศิลปินหรือว่าเซเลบที่อยู่ในดวงใจของแต่ละคนสามารถมาดูได้ครับ โครงการวันแบงคอกถือเป็นโครงการ mixed use หรือว่าโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบผสมผสาน บนพื้นที่ขนาดใหญ่มากถึง 104 ไร่ครับ บนถนนพระรามที่ 4 และถนนวิทยุ บริเวณแยกหัวมุมถนนวิทยุตัดกับถนนพระรามที่ 4 ครับ ตรงนี้เคยเป็นโรงเรียนเตรียมทหาร แล้วก็สวนลุมไนท์บาซาร์ด้วยครับ อยู่ในกรรมสิทธิ์ของสำนักทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ซึ่งมีการพัฒนามากว่า 10 ปีแล้วครับ แล้วก็มีการเช่าพื้นที่ตรงนี้เป็นเวลา 30 ปีครับ งบประมาณในการลงทุนมากถึง 120,000 กว่าล้านบาทเลยครับ ซึ่งอภิมหาโปรเจกต์ขนาดใหญ่นี้เป็นการร่วมทุนระหว่างบริษัทในเครือ TCC Asset ประเทศไทยจำกัด และบริษัท Frasers Property Holding ประเทศไทยจำกัดครับ ภายในประกอบด้วยส่วนต่างๆ ไม่ว่าจะมีโรงแรมจำนวน 2 อาคารด้วยกัน นั่นก็คือโรงแรมแอนดรัสวันแบงคอกในเครือของ Hyatt Hotel Corporation ครับ นอกจากนั้นยังมีอาคารสำนักงานสุดหรูอีกจำนวน 3 อาคาร อาคารห้องชุดเพื่อการพักอาศัยจำนวน 2 อาคารด้วยกันครับ แล้วก็โรงแรมริสคาตันจำนวน 1 อาคารด้วย รวมถึงยังมีตึก Signature Tower ซึ่งตอนนี้กำลังก่อสร้างในส่วนฐานอยู่นะครับ ตึกที่มีความสูงที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้ในอนาคตเลยครับ สูงถึง 437 เมตรเลยครับ นึกว่าเหยียบไม่ได้ <laughs> ไม่เอาดีกว่า ผู้บริหารของโครงการวันแบงคอกมีความเชื่อมั่นว่าบริเวณวันแบงคอกจะกลายเป็นศูนย์กลางไลฟ์สไตล์ครบวงจรระดับโลกที่มีการเชื่อมผู้คนทั้งประเทศไทยและก็โลกนี้เข้ามาใช้พื้นที่แห่งนี้ แล้วก็พัฒนาพื้นที่ให้มีความยั่งยืนทางด้านสิ่งแวดล้อมภายในพื้นที่เดียวกันนี้ด้วยครับ โดยตั้งแต่ได้พัฒนาพื้นที่ 104 ไร่ตรงนี้ให้กลายเป็นโครงการวันแบงคอกกระทั่งในวันนี้วันที่ 25 ตุลาคม 2567 ครับ ได้มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการหรือว่า Grand Opening โดยงานนี้ได้รับเกียรติการโชว์พิเศษโดย Auditor ซึ่งเป็นทีมงานในการจัดพิธีหรือว่าจัดการเปิดงานโอลิมปิกของฝรั่งเศสที่เพิ่งผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้เองครับ และนั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้การโชว์ต่างๆในงานเปิดงานโครงการวันแบงคอกในวันนี้ มีความตระการตาทั้งแสงสีเสียงครับ ซึ่งก็มีมาให้ดูด้วยในคลิปนี้ครับ ตอนท้ายๆนะครับ ใครที่อยากดูแสงสีเสียงสำหรับใครที่ไม่ได้ไปร่วมงานในการเปิดโครงการวันแบงคอกเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2567 ที่ผ่านมา ท้ายๆคลิปจะมีให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินเข้าไปดูด้านในภายในตึก tower ที่ 3 นะครับ อาจจะไม่ได้เดินทั่วถึงนะครับ แต่ว่าได้ยินเขาว่ามีความสวยงามแล้วก็มีร้านค้าภายในมากมายเลยครับ เดินเข้ามาด้านในกันครับ เดินเข้ามาภายในแล้วนะครับ เราก็จะเห็นพื้นที่ร้านค้าต่างๆ ที่กำลังเตรียมตัวเปิด แล้วก็มีบางร้านที่เปิดไปแล้วนะครับ ซึ่งพื้นที่เช่าทั้งหมดของร้านค้าต่างๆ มีพื้นที่มากถึง 190,000 ตารางเมตรเลยครับ
นะคะเดี๋ยวพี่เขาจะไม่อยู่แล้วนะคะเขาจะต้องเข้าไปอยู่ในโรงหนังแล้วนะคะ เพราะว่าอยากไปนอกเนี่ยเดี๋ยวเข้าฉายแล้วใครอยากถ่ายรูปรีบถ่ายเลย เยังไงเนี่ย bye bye ไหนชอบพี่คนไหน ชอบพี่คนไหน ชอบพี่คนไหน เอ๊ะวิชอบสไปเดอร์แมนไม่ชอบคนนี้ ไม่ชอบคนนี้เหรอ ไม่เอาใช่ไหมพี่เขาตัวใหญ่ใช่ไหมเขากล้ามใหญ่เบ้อเร่อเลย ถ่ายรูปได้
ภายในตกแต่งได้อย่างสวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังหาสถานที่ในการพักผ่อนหรือว่าเดินเล่นภายในห้างกินแอร์เย็นๆก็แนะนำเลยครับ One Bangkok ครับผมเพราะว่าบริเวณนี้สามารถอยู่ได้ทั้งวันเลยก็ว่าได้มีหลายๆตึกแล้วก็มีหลายๆแบรนด์ให้เลือกทานอาหารหรือใครจะมาเดินเล่นมาเดินช้อปปิ้งก็ได้ครับ ต่อจากนั้นน็อตก็จะพาเดินไปดูบริเวณรอบๆบริเวณงานที่เขากำลังมีการจัดงานอยู่นะครับเพราะว่าวันนี้มีคนมาร่วมงานมากมายเลยครับจำนวนมากก็ว่าได้แต่ว่าผมไม่ใช่ VIP ก็ไม่น่าจะได้เข้าไปด้านในมากเท่าไหร่นะครับอาจจะเห็นบริเวณภายนอกรอบๆไกลๆหน่อยก็อย่าว่ากันนะเพราะว่าเราไม่มีบัตรเข้าไปภายในที่เขามีเป็นแบบเซเลบมีอะไรเงี้ยครับเดินพรมแดงหรือว่าพวกดาราที่เข้ามาเดินพรมแดงแล้วก็พวกที่มีบัตรก็สามารถเข้าไปด้านในได้นะครับก็ดูบรรยากาศรอบๆไปแล้วกันครับเนี่ยมีคนมาร่วมงานมากมายเลยครับขนาดยังไม่เย็นนะครับตอนเย็นๆคนยิ่งเยอะและบางคนอาจจะมารอดูศิลปินดาราแล้วก็นักร้องในดวงใจของตัวเองอยู่นะครับอย่างที่น็อตบอกไปตั้งแต่ตอนต้นคลิปแล้วว่าสามารถดูโปรแกรมดาราที่จะมาจัดความบันเทิงที่ One Bangkok ได้ตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมถึงวันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 ได้เลยครับทาง Facebook ของโครงการ One Bangkok ครับ แต่ว่าโปรแกรมความบันเทิงหรือว่าคอนเสิร์ตต่างๆก็จะมีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยนะครับ
ท่านได้ชมอยู่นะครับเป็นไลฟ์บรรยากาศสดๆบรรยากาศเดินพรมแดง red carpet ของเราทางด้านนอกนะครับกับ One Bangkok Park ที่เป็นโอเอซิสใจกลางเมืองเลยนะฮะอยู่กับคุณเจมส์จิรายุนะฮะตอนนี้ นี่หล่อมากๆเลยนะฮะก็เรา Dream Hub Transformers ก็ยังคอยต้อนรับทุกท่านอยู่ในวันแห่งการเฉลิมฉลองในวันนี้นะครับผม เวทีของเราใหญ่มากๆครับ โชว์ก็รับรองว่ายิ่งใหญ่อลังการแน่นอนจาก On Tour เป็นหนึ่งในทีมผู้สร้างสรรค์พิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปารีสล่าสุดเลยนะครับ ตอนนี้พี่ๆสื่อมวลชน มาแล้วมาเป็นคู่เลยนะครับกับซีแล้วก็นุ่นนิวครับผมนี่นะฮะ ต้อนรับเข้าสู่ One Bangkok The Hub นะแฟนๆที่รออยู่ด้านใน ที่ดูบรรยากาศไลฟ์ของเราอยู่นะครับ นี่ก็ควงคู่กันมางาน Red Carpet กับ One Bangkok ของเราเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่มาร่วมกันเฉลิมฉลองในวันนี้นะฮะ หัวคู่กันมาเลยครับคู่นี้พี่อาร์ทักษอรนะครับแล้วก็คุณนนกุลครับ
แต่เอาจริงถ้าเขาทำเวทีสวยมาก ฝรั่งปะ คนไทย ถ้ามีหมดเนี่ยพี่ถ่ายสวยมากเลยนะเว้ย อาจจะเป็นไวรัลก็ได้นะใน
เป็นยังไงกันบ้างครับ ตื่นตาตื่นใจกันมากเลยนะครับ ตระการตาสุดๆเลยครับกับการเปิดโครงการ One Bangkok ในวันนี้ครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการดูคลิปนี้นะครับ ได้เวลาเดินทางกลับบ้านเราแล้วครับ ก็ออกมาด้านหน้าอีกรอบหนึ่งแล้วก็พามาดูบรรยากาศด้านหน้าในตอนกลางคืน ก่อนที่จะเดินทางกลับด้วยรถ shuttle bus ที่มีบริการตลอดทุก 10-15 นาทีครับ จากบริเวณด้านหน้าเพื่อต่อไปยังสถานีรถไฟฟ้า BTS เพลินจิตนะครับสำหรับใครที่อยากมาท่องเที่ยวในการเปิด One Bangkok ก็มาได้ครับผม สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของน็อตด้วยนะครับ ว่าน็อตจะพาไปเดินเที่ยวที่ไหน หรือว่าไปดูอะไรนะครับ สามารถติดตามช่องทางต่างๆของน็อตได้เลยครับ โดยช่อง Walking Thai Trip นี้ก็จะพยายามลงคลิปให้ได้ดูตลอดเรื่อยๆครับ ก็เดินทางกลับไปสู่สถานีรถไฟฟ้า BTS เพลินจิตนะครับ มีรถเมล์รถ shuttle bus ของโครงการ One Bangkok ไปส่งถึงสถานีเพลินจิตโดยตรงเลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ทุกคนครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ